ซื้อบ้านใหม่เต้าเสียบไฟไม่ตรวจสิ่งนี้อันตรายมาก ปัจจุบันมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้า ได้กำหนดให้เต้ารับเต้าเสียบที่ใช้ในปัจจุบันต้องมีสายดิน โดยมีการเดินสายไฟฟ้าทั้งหมด 3 เส้นคือ สายลาย สายนิวตรอน และสายดิน ซึ่งการต่อสายไฟฟ้าเหล่านี้เข้ากับขั้วของเต้ารับ มีโอกาสเกิดความผิดพลาดได้ และการต่อสายที่ไม่ถูกต้องอาจเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าดูด โดยวิธีตรวจสอบเต้ารับมีดังนี้ 1. ตรวจดูหน้ากากว่าใส่ถูกหรือไม่ การใส่หน้ากากเต้ารับที่ถูกต้อง รูสายดินจะต้องอยู่ด้านขวา เพื่อที่รูสายลายจะอยู่บนสุดของปลั๊ก เพื่อป้องกันเวลาเกิดเหตุน้ำท่วม และง่ายต่อการจำขั้วของปลั๊กอีกด้วย 2. ตรวจการต่อสายไฟว่าถูกต้องตรงกับรูที่หน้ากากหรือไม่ ตรวจสอบได้โดยการใช้เครื่องตรวจสอบขั้วเต้ารับชนิดมีสายดิน โดยดูความถูกต้องของการต่อสายไฟได้จากสถานะไฟที่แสดง ถึงแม้การต่อขั้วสายไฟผิดจะไม่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อเครื่องใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ แต่อาจเกิดอันตรายจากการตัดไฟผิดขั้วจากการต่อสายนิวตรอนและสายลายสลับกัน หรือไฟรั่วจากการต่อสายดินและสายลายสลับกัน เหตุการณ์เหล่านี้อาจทำให้ผู้ประสบเหตุได้รับอันตรายบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ นอกจากการต่อสายไฟให้ถูกแล้ว เรายังต้องตรวจสอบการตัดไฟของตัวกันดูด ด้วยการจำลองกระแสไฟรั่วจากอุปกรณ์ตรวจสอบ ถ้าตัวกันดูดทำงานได้ปกติ ไฟจะถูกตัดทันที